สวัสดีค่ะ มาหาแนวอยู่แนวกินนำกันจ้าพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ
หาลูกฮวกมาจอบเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง ทางนะ รถอีแต๊กจ้า น้ำหลายจ้าพี่น้องปีนี้ น้ำหลาย หว่านนาแห้งบ่ได้เด้อหว่านนาต้ม
ซ่อนฮวกจ้าพี่น้อง ใส่ได้บ่
พอได้กินอยู่พี่น้อง มีหลายรุ่นพี่น้อง มีหลายรุ่น
หาเป็นหินหา
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่กี่นานนี่
ได้อยู่ได้อยู่ จะถ่ายคลิปมองนี่แหละ
ลูชากินกันกันมาเจอ
มีค่าก็จับยากพี่น้องโอ้ยโดดไปแล้วพุ่น ออกไปแล้ว
มีขาแล้ว ตอนนี้
เก็บลูกฮวกก่อนพี่น้อง เก็บใส่ถุงใส่ยาม
ใส่ถุง
ใส่อันที่ได้ไว้
บ่มีแล้วนู่น
อยู่ในถุง
บ่พุ่นอยู่พุ่น อยู่กกม่วงพุ่น
อยู่กกม่วง
เออคนได้หลาย นี่กำลังมาซ่อนได้นี่ กำลังซ่อน กำลังมีขา เดี๋ยวลูกช้าง ที่น่าเปิดมุนบืนกันเลยอยากบืน อยากยาง
เก็บลูกฮวกก่อนพี่น้องเก็บก่อน เดี๋ยวจังไปซ่อนไหม
เดี๋ยวไปสอนไหม
ใส่หมดแล้วบ่
หมดแล้วมีซ้ำนี้แล้ว
อืม
ซ้ำนี้กำลังซ่อนกำลังซ่อนบ่ท่านใดหลาย
ซ่อนลูกฮวกพี่น้อง จ้า ซ่อนน้ำกันจ้าพี่น้อง
ค่ะได้เยอะแยะเลยค่ะมาดู
โอ้ย
เยอะ
หลายหลายหลายพี่น้อง
หลายหลายนี่
มา
หลายหลาย
หลาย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 พี่น้อง
หลายพี่น้องหลาย มามาซ้อนน้ำกันมา มาซ้อนน้ำกัน
ลูกออดจ้า ลูกฮวกลูกออด
ลูกฮวกลูกออดนี่กำลังมีขานี่
นี่กำลังมีขาก็มี
เออกำลังมีขาก็มีนี่นี่
อันน้อยก็มี นี่ หลายพี่น้อง นี่ข้าวหนึ่งด้วยนี่
อืม
นี่
เป็นตาแสบด้วยล่ะ
อืมเดี๋ยวสิต้ม
ต้มสดน้ำมัน
สดน้ำฮ้อนๆ
ใส่ใบมะขามอ่อน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แสบอีหลีเด้อ
นะคะนี่
Ừ.
ลูกฮวกนะคะ
Ừ.
เพื่อนๆ
Ừ.
ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปซ่อนลูกฮวก
Lá lu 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 môn bươn đủ đủ mày mày.
เอาลูกฮวกมาจอบเบิ้งเห็ดก่อนพี่น้อง ทางไหน เอ๊ะ นี่ แสดงว่าเห็ดเริ่มออกอีกแล้วด้วยจ้าพี่น้อง เห็ดขมนั่นแซ่บ บ่ได้ไปป่าใหญ่แล้วพี่น้องมือนี้สองมือแล้ว ใช่ละเห็ดริมห้วยนี่ คือออกหน่อยแท้ เห็นแล้วดอกนึง
Đấy, em
เออ แหลกมดพี่น้องเหยียบแหลกมดนี่
ừ.
เออนี่นี่
Ừ. Tên gọi chim
อืม นี่อันนึง
nẹt
นี่ด้วยนี่
nẹt ừ.
เนี่ยกำลังงามๆ นี่นี่นู่นไปแล้ว พี่ดอกมันพู ดู หมูใหญ่หมูใหญ่ เห็นบ่เห็นบ่ งามงาม
Đi lên dài tinh dài mẹ thơ
เอา งามงามจ้าพี่น้อง เอ้ยได้เห็ดละขึ้นหอดปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย
Chị của bà này nói
ปลาน้อยๆก็หายากพี่น้องนั่นนั่น หากินยากปลาน้อยๆนี่ พอได้กินอยู่พี่น้อง ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง เฮ้ย เห็ดแห้งก็แห้งโพด เฮ้ยเฮ้ย พอได้หายากอยู่พี่น้อง เอ๊ะ เป็นกอด้วยจ้า หายากพี่น้อง ป่าแถวบ้านหายาก หายากก็หาคือเก่า โอ้ น้ำตำน้ำตำ อยู่น้ำปลาหญ้า จุ่มหนึ่ง เก็บจ้า โอ้ อืม งามงามอยู่พี่น้อง ส่ำนี้แหละบ่ขม ส่ำนี้ละ มันแซ่บ หลายอยู่หลายอยู่ งามจ้า เก็บจ้า สวยไหมจ้า นี่จ้า ไก่ดึงเรือ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ